สวัสดีครับ ผมเบลจากบริษัท Theera Music นะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดในเรื่องของการใช้ PERFORM นะครับ โดยโหมด PERFORM นะครับจะทำให้ XPS สามสิบ นะครับ สามารถนำเสียงมาซ้อนกันหรือว่าแบ่ง part ได้ทั้งหมด สิบหก เสียงนะครับผม โดยวิธีการใช้งาน PERFORM นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเปิด PERFORM ขึ้นมานะครับผม ทีนี้เนี่ยเมื่อเปิดโหมด PERFORM ขึ้นมานะครับ จะเข้าสู่หน้า Preset ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของ PERFORM แต่ว่าถ้าเราอยากจะสร้าง PERFORM ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เราเลือกไปที่ User นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปิด PERFORM ใหม่นะครับ ที่ไม่ได้ทำอะไรไว้เนี่ย ก็มาที่ User ที่มีชื่อว่า Initial PERFORM นะครับผม พอกด Enter เข้ามานะครับ เราจะเห็น PERFORM ทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับผม โดยที่ PERFORM ที่ไม่ได้ถูกจัดการใดๆนะครับ มันจะชื่อ init perform นะครับ ย่อมาจาก initial perform นะครับ ซึ่งเป็น perform ที่เรายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ วิธีการใช้ perform นะครับ อย่างแรกเลยคือการเลือก part นะครับ การเลือก part คือการเลือกว่าทั้งหมด สิบหก เสียงเนี่ย เราจะใช้เสียงอะไรบ้างนะครับ เราสามารถเลือก part ได้ที่ตรงนี้นะครับ Pad Phrase หนึ่งถึงแปด จะเป็นการเลือก part หนึ่งถึง part แปด นะครับผม แต่ถ้าหากเราอยากจะไป part ที่ เก้า ถึง part สิบหก นะครับ ให้เราใช้ปุ่ม Shift นะครับ แล้วก็ pad ที่ หนึ่ง ก็จะเป็น part ที่ เก้า นะครับ แปด ก็จะเป็น สิบหก นะครับ เก้า ถึง สิบหก นะครับผม โอเคครับผม วิธีการใช้ PERFORM เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับผม สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการเล่นของตัวเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเสียงนะครับ ใส่ในแต่ละ part เพื่อใช้ phrase pad เปลี่ยนเสียงนะครับ เช่น part ที่ หนึ่ง ผมใช้เป็นเปียโน part ที่ สอง อาจจะเป็น Electric Piano นะครับ part ที่ สาม อาจจะเป็น String part ที่ สี่ เป็นเครื่อง brass อย่างนี้นะครับ เป็นต้น เวลาเราเลือกเสียงนะครับ เราก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียงไม่ขาดด้วยนะครับผม สามารถเลือกได้จากตรงนี้นะครับ จะง่ายกว่าการใช้ Favorite เป็นการประหยัดการใช้แบงค์ของ Favorite ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับผม ถ้าหากว่าเราจะใช้ PERFORM อย่างเต็มที่จริงๆเนี่ย โดยการนำเสียงหลายๆเสียงนะครับ มาแบ่ง part หรือว่าซ้อนเสียงกันนะครับ เราจะทำได้ตามวิธีดังนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมากำหนดก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่เสียงนะครับ โดยรูปแบบการใช้งานของผมนะครับ ผมจะกำหนดให้ เราจะใช้เปียโนแล้วก็ string นะครับผสมกันสอง octave ตั้งแต่ ซี สอง นะครับซึ่งเป็น C ตัวแรกของคีย์จนถึง ซี สี่ นะครับผมเราจะเล่นเปียโนผสม string กันตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้เสียงออร์แกนนะครับ ตั้งแต่ C sharp นะครับผม C sharp สี่ เนี่ยไปจนถึงตัว F นะครับผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราจะใช้เป็น synth lead นะครับผม เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเรามานับจำนวนของเสียงที่เราจะใช้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับเป็นเปียโนผสมกับ string นะครับก็จะมีทั้งหมดสองเสียงนะครับเปียโน string ตรงนี้จะเป็นออร์แกนนะครับก็เป็นเสียงที่สามตรงนี้จะเป็นเสียง synth lead นะครับก็เป็นเสียงที่สี่นะครับทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเราใช้ทั้งหมดสี่ part นะครับเราก็เข้ามาที่เมนูนะครับ กด edit นะครับ กด performance edit นะครับผม แล้วเราก็มา ที่ตรงคำว่า เค บี ดี นะครับผมย่อมาจากคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ทำการเปิดทั้งหมดสี่ part ได้เลยครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมดสี่ part นะครับ on อยู่เวลาเรากดโน้ตหนึ่งโน้ตนะครับ เราจะได้ยินออกมาทั้งหมดสี่เสียงเลยนะครับเราจะมาแบ่ง key range กันนะครับผม ให้เลื่อนมาที่ เค บี ดี นะครับผมก็คือคีย์บอร์ดนะครับ โดยหน้านี้เนี่ยจะมีปุ่มคีย์บอร์ดสวิตช์เช่นเดียวกับหน้าที่แล้วนะครับและในส่วนของ range row นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของตัวโน้ตในแต่ละ part นะครับผม ทั้งสี่เนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นแล้วก็ จุดสิ้นสุดเหมือนกันเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราต้องการจะให้ part ที่หนึ่งกับ part ที่สองนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ ซี สอง นะครับแต่ว่าในหน้านี้เขาเริ่มต้นจาก C ลบ C ลบเนี่ยหมายถึง C ที่อยู่ถัดออกไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องสนใจมันใน part แรกนะครับในสอง part แรกเพราะว่าเราต้องการจะเริ่มต้น ที่คีย์ต่ำสุดของคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับ เรามาดูคีย์สูงสุดกันดีกว่านะครับเราต้องการจะเล่นถึง ซี สี่ นะครับผม ให้เราหมุนไปที่ C นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขใดก็ได้นะครับผมหมุนไปที่ C ก่อนนะครับจากนั้นกด Shift นะครับแล้วก็ ตัวเลขข้างหลังนะครับผมจะเป็นตำแหน่งของ Octave นะครับผมของตัวโน้ตตัว C นี้นะครับ เราจะให้สิ้นสุดที่ ซี สี่ นั่นเองนะครับ part ที่สองก็เช่นเดียวกัน ไปที่ C ก่อนนะครับจากนั้นก็กด Shift แล้วก็เลื่อน Octave เป็น Octave ที่สี่นะครับผม ต่อมานะครับ part ที่สามซึ่งมันจะเป็นเสียงออร์แกนนะครับ เรามา เปลี่ยนให้มันเริ่มต้นที่ C sharp สี่ กันนะครับผม เลื่อนขึ้นมาเป็น C sharp จากนั้นก็กด Shift แล้วก็เลื่อนเป็น Octave ที่สี่นะครับ แต่ว่าเราจะให้สิ้นสุดที่ตัว เอฟ ห้า นะครับผม ก็เลื่อนเป็น F นะครับจากนั้นก็กด Shift แล้วก็ เลื่อนมาเป็น Octave ที่ห้านะครับ part สุดท้ายนะครับ จะเริ่มต้นที่ F sharp ห้า นะครับผม แล้วก็เลื่อนไปที่ F sharp นะครับ แล้วก็ไปที่ octave ที่ ห้า ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้เนี่ยทั้ง สี่ part ก็จะแยกกันโดยที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับผม part ที่ สาม แล้วก็ part ที่ สี่ นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาเลือกเสียงให้ตรงกับความต้องการเรากันก่อนนะครับผม เรากด exit ออกมาก็ได้นะครับ part ที่ หนึ่ง เราต้องการเป็นเสียงเปียโนนะครับ ซึ่งเป็นอยู่แล้วนะครับผม part ที่ สอง นะครับ กดเลือก part ที่ตรงนี้นะครับ จะเป็น part ที่ สอง เราจะใช้เสียง string นะครับ part ที่ สาม ผมอยากจะให้เป็นออร์แกนนะครับผม จะใช้ปุ่ม Category นะครับ เลือกเสียงออร์แกน แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเสียงที่ชอบขึ้นมานะฮะ โอเคครับ จากนั้น part ที่ สี่ เราจะใช้ Synth Lead นะครับ ใช้เป็น Alpha Lead นะครับผม อ่า ทีนี้นะครับเราก็แบ่งโซนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ Piano String นะครับ จนถึง ซี สี่ นะครับ ส่วน C sharp ก็จะกลายเป็นเสียงออร์แกน แล้วก็ F sharp ที่ ห้า นะครับ จะกลายเป็นเสียง Synth Lead นะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาที่เราเจอนะครับ อย่างแรกเลยคือ pitch นะครับ ตัว pitch เนี่ยมันต่ำเกินไปสำหรับ Piano และ String นะครับ แล้วก็สูงเกินไปสำหรับ Synth Lead นะครับ เราก็จะมาปรับที่หน้า pitch ของ Perform นะครับ เช่นเดียวกับการปรับ pitch ใน Split กับ Dual เลยนะครับ กด Edit Performance Edit นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ pitch นะครับผม สิ่งแรกที่เราต้องการคือ เปียโนนะครับ ให้สูงขึ้นมาสัก สอง octave นะครับ String ก็สัก สอง octave นะครับ แล้วก็ Synth Synth Lead นะครับผม ปรับลดลงมานะครับ ให้ต่ำกว่านี้หน่อยนะครับ อ่า ส่วนออร์แกนอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ต้องไปปรับมันนะครับ ต่อมาก็เรื่องของการ balance นะครับผม ก็ให้มาที่หน้าของ Level ตรงนี้ได้เลยนะครับ balance เอาตามใจชอบเลยนะครับผม string ให้เบากว่านิดนึงนะครับ ให้มันเป็นพื้นนะครับ แล้วก็เสียงออร์แกนโอเคแล้ว เสียง synth lead ก็ให้เบาลงมานิดนึงนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ part ที่ต้องการนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเซฟนะครับผม วิธีการเดียวกับ Split และ Dual เลยก็คือกด Write จากนั้นเลือก Performance Write นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับผม อ่า เราได้ชื่อแล้วนะครับ ผมตั้งว่าเป็น Bell Perform แล้วกันนะครับผม เลือก User เป็น ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเราเลือกได้หมดเลยว่าจะให้ลงที่เบอร์ไหนตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน PERFORM นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้คุณลูกค้าที่ใช้งาน XPS-30 นะครับ ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทดลองหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมสำหรับ XPS-30 นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่บริษัท Theera Music เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ